สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่อง แมงกาบี้ ฟิล์ม นะครับตอนนี้ แมงกาบี้ ฟิล์ม ได้ห้องพักแล้วนะครับ ซึ่งห้องพักที่เนี่ยอยู่ใกล้กับงานมาก ขี่มาเนี่ยประมาณสัก สองโลได้แหละนะครับไม่ไกลมาก นะครับ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งคืนนะครับไม่ได้มีมัดจำกุญแจนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะนี่ครับทุกคนครับ และนี่ก็เป็นห้องนะครับ ที่ผมได้นะครับมานอนในค่ำคืนนี้นะครับก็โอเคนะ นะครับ โทนออกสีครีมครีมขาวๆนะครับประมาณนี้เนาะ นี่ครับทุกคนครับมันก็จะมีไฟนะครับอยู่ตรง หัวเตียงสองดวงนะครับแต่แต่ผมชอบนะ นะครับไฟมันให้ความสว่างห้องเนี้ยให้ความสว่างเพราะว่ามีไฟห้าดวง ไฟหลุมอีกสามดวงเป็นห้าดวง แอร์แอร์เก่าแล้วแหละ เนี่ย ดูสีมันก็รู้แล้วเก่านะครับแต่ก็ยังเย็นอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นที่แขวนผ้าขนหนูนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้าง ตรงนี้มีรีโมทแอร์นะแต่ ผมก็ไม่เห็นรีโมทนะ อ๋ออยู่นี่ อ่ะเราเปิดแอร์ที่ยี่สิบสี่องศานะครับ อ่ะ ตรงนี้มีสวิตช์ไฟนะครับสอง สองสวิตช์แล้วก็รูปลั๊กสามตานะครับสองรูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นผ้าห่มผ้าห่มแหละ นะครับ เตียงนอนเขาจะไม่เอาติดผนังนะครับเขาจะเอาเว้นไว้สักคืบหนึ่งได้มั้ง เบาะผมลองนั่งแล้วครับมันเป็นเบาะแข็งแต่ก็ นอนได้ไม่มีปัญหาหรอก ฝั่งนี้ก็ตู้เย็นนะครับ แต่ว่าต้องเสียบปลั๊กเองนะ ตรงนี้มีปลั๊กให้อีกสามรูนะครับเสียบสามตาได้อีกสามรู เพราะตรงนี้มันเป็นวงจรโทรทัศน์ นี่นะวงจรโทรทัศน์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะครับมีน้ำให้ นะครับมีน้ำให้ทิชชู่แก้วน้ำผ้าขนหนูสบู่ ตรงเนี้ยแรกผมเดินมามันติดที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น มันจะต่ำกว่าอันนึง นะครับ ประตูธรรมดานะ ไม่ใช่คีย์การ์ดนะครับ เนี่ย พอเดินมานี้ปุ๊บสะดุดตรงนี้ปั๊บ ถ้ารีบถ้ารีบเดินนะร่วงนะครับ อ่ะห้องน้ำประตูสวยนะครับ ห้องน้ำกว้างอยู่ครับ นี่ครับ ห้องน้ำกว้างอยู่ครับ มันก็จะมีที่ระบายอากาศ ดีครับ เพราะว่า จะได้ไม่อับ แล้วก็ไม่ต้องเปิดตัวระบายอากาศให้เสียงดัง มีราวแขวนผ้าฝักบัว ไม่รู้น้ำแรงหรือเปล่านะ <coughs> นี่ นะครับ กระจกก็จะเจอคนหล่อนะครับ กระจกเจ้าเอ๋ยบอกข้าสิ ช่อง YouTube ช่องไหนหล่อที่สุด อะไรนะ ช่องแมงกาบี้ฟิล์ม โอ้ทำไมเจ้าพูดถูกขนาดนั้น แฮ่ ใช่เหรอครับ อ่ะ นี่นะครับ อ่า อ่างล้างหน้านะครับ อ่า อ่างล้างหน้า ที่ใส่สบู่ นะครับ นี่นะครับ ชักโครก สายฉีดก้น นะครับ สายฉีดก้นนะครับ อืม ดูรวมๆแล้วดูมีเสน่ห์เหลือเกิน <laughs> พูดไปโน่นนะครับ มา เดี๋ยวเรามาลองนอนกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ จะนอนสบายหรือไม่แต่ผมน่ะ ถ้าง่วงมากผมก็นอนได้หมดแหละ ทุกคนครับผมจะไปนอนดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ผ้าห่ม นอน นอน ไม่มีคู่ก็นอนคนเดียวแล้ว ปีใหม่แล้วยังไม่มีคู่เลย แต่ว่าเน็ตมันไม่แรงนะครับ จะต้องไปโหลดเน็ตหน้าเซเว่นนะครับ แต่ดีนะเซเว่นก็อยู่ไม่ไกลหรอก แต่ว่าไปนั่งหนาวหน่อย เพื่อให้ เอฟ ซี ได้ดูคลิปกัน เน็ตที่นี่ไม่แรงครับ เน็ตคลื่นมันเต็มนะ แต่ว่ามันไม่แรง อืม นอนแล้ว โอ้โห โอเคทุกคน ก็นอนสบายอยู่นะครับ อืม แต่ว่าแอร์ แอร์มันจ่อมางี้ครับ ผมคัดจมูกทุกทีครับ เพราะว่า ลมมันตีเข้าหน้านะครับ เดี๋ยวต้องปรับแอร์ใหม่นะครับ อืม โอเคทุกคน นะครับ เดี๋ยวนอนนอนนอนไปเผลอหลับนะเนี่ย นะครับ มันหลับจริงนะครับ ถ้านอนจริงๆหลับหลับไปเลยนะคลิปคลิปไม่ต้องโหลดนะครับ เออไม่ได้หรอกเดี๋ยว อ่า เดี๋ยว เอฟ ซี ไม่ได้ดูคลิปนะครับ นอนสบายอยู่ครับ มันอาจจะไม่นุ่ม มันเป็น ที่นอนแข็งนะครับ ไม่ใช่สปริง อืม จริงๆก็อยากนอนนะ แต่ว่าติดโหลดคลิปนี่แหละ โอเคนะครับทุกคน นะครับ นอนสบายนะครับ ใครที่ไม่เคยนอนรีสอร์ทแล้วเปลี่ยนรีสอร์ททุกวันแล้วคุณจะรู้ว่าถ้าใครติดบ้านด้วยนะ จะนอนไม่หลับ แต่ผมอะปรับตัวง่าย แต่บางที่ผมก็นอนไม่ค่อยหลับเหมือนกันนะ แต่ ห้องเนี้ย มันเป็นห้องเบอร์สิบสาม ซึ่งเบอร์สิบสามนั้นเป็น number lucky เป็นเลขที่โชคดี แล้วก็เลขที่อาถรรพ์นะครับ อ่ะทุกคนครับไม่น่าเชื่อเราจะได้เลขวันเกิดตัวเอง อา สิบสาม แต่ด้วย นะครับ อันนี้เลขห้องเรานะฮะ เลขห้องเรานะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะปิดประตูเนาะ อ่ะ เอฟ ซี ครับ มาเจอ เอฟ ซี อยู่ห้องข้างอีก ผมก็ตกใจเลยนะครับ นึกว่าใครนะครับ อ่ะ นะครับ เออ เอฟ ซี ห้องข้างด้วยนะครับ อ่ะ นะครับ วันนี้จะนอนหลับสบายๆเนาะ เพราะว่าห้องมันน่านอน แล้วก็ ห้องมันเป็นเบอร์สิบสาม มันเป็น มันเป็นห้อง เขาเรียกว่ามันเป็นเลขของผม นะครับ ทุกท่าน อืม ครับทุกคนครับ และนี่ก็เป็นคลิปรีวิวห้องนะครับ ของแมงกาบี้นะครับ ก็ เปลี่ยน ที่นอนทุกวันนะครับ เพราะว่าต้องตามงานน้องตลอด นะครับ อ่ะ เออ เมื่อวาน เมื่อวานได้เลขสาม วันนี้เลขหนึ่งสามนะครับ เลขวันเกิดนะครับ ตอนนี้ผมโหลดคลิปที่ห้องไม่ได้ครับ เน็ต มันโหลดไม่ได้ เน็ตมือถือซิมเรายังจะแรงกว่า เพราะฉะนั้น ผมต้องไปเชื่อมต่อเน็ต True ที่ผมใช้ซิมเน็ต True อยู่ นะครับ มันถึงจะโหลดได้ ไอคลิปหน้างานน่ะผมขี่มอไซค์อ่ะ ไปโหลดที่เซเว่น ซึ่ง เซเว่นห่างจากวัดราชบำรุงประมาณสามกิโลได้ เนี่ยผมขี่ออกไปนิดนึงก็เจอเซเว่นละที่ตรงนี้นะ นะครับ อ่า ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เน็ต True ด้วยอะไรด้วยก็เลยเชื่อมต่อกับ True Wi-Fi ได้ ถ้าเข้าห้างก็จะเชื่อมต่อกับ เอ ไอ เอส หรือเอ่อถ้าไป Amazon เนี่ยมันเชื่อมได้อยู่นะครับของ เอ ไอ เอส นะครับ อ่ะทุกคนครับก็ตามนี้เนาะนะครับแมงกาบี้ก็ จะได้ไปโหลดคลิปที่เซเว่นหลังจากนั้นก็จะได้โหลดคลิปคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวต่อ เพราะว่าโหลดคลิปอันนี้ก่อนแล้วค่อย โหลดคลิปยาวมันจะใช้เวลานาน นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ